COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมเอสเธอร์บทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 นะคะ อยู่มาในรัชสมัยของอาหัสสุเอรัส คืออาหัสสุเอรัสผู้ทรงครอบครอง 127 มณฑล ตั้งแต่อินเดียถึงคูช ในเวลานั้นเมื่อกษัตริย์อาหัสสุเอรัสประทับบนราชบัลลังก์ในสุสาเมืองป้อม ในปีที่ 3 แห่งรัชกาลของพระองค์ พระองค์ประทานการเลี้ยงแก่เจ้านายและข้าราชการทั้งสิ้นของพระองค์ นายทัพนายกองแห่งเปอร์เซียและมีเดีย ขุนนางและผู้ว่าราชการมณฑลต่างๆ เฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ในขณะที่พระองค์ทรงแสดงราชสมบัติอันรุ่งเรืองของพระองค์นั้น ทั้งความโอ่อ่าตระการอันรุ่งโรจน์ของพระองค์อยู่หลายวัน คือถึง 180 วัน เมื่อวันเหล่านี้สิ้นสุดลงแล้ว กษัตริย์ก็ประทานการเลี้ยงแก่ประชาชนทุกคน ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยที่อยู่ในสุสาเมืองป้อม เป็นเวลา 7 วัน ในลานพระราชอุทยานแห่งราชสำนัก มีผ้าม่านทำด้วยผ้าฝ้ายสีขาวและสีฟ้า โยงด้วยเชือกป่านสีม่วงที่คล้องเข้ากับห่วงเงิน บนเสาหินอ่อน อีกทั้งมีเตียงทำด้วยทองคำและเงินบนพื้นลาดปูนฝังหินแดง หินอ่อนมุกดาและหินสีต่างๆ เครื่องดื่มก็ใส่ถ้วยทองคำหลายแบบส่งให้ดื่ม และเหล้าองุ่นของราชสำนักก็มีเหลือเฟือตามพระทัยกว้างขวางของกษัตริย์ การดื่มก็ทำกันตามพระบัญชาโดยไม่มีการยับยั้ง เพราะกษัตริย์มีรับสั่งไปยังข้าราชสำนักทุกคนว่าให้ทำตามความพอใจของแต่ละคน ส่วนพระราชินีวัชทีก็ประทานการเลี้ยงแก่สตรีที่ราชสำนักของกษัตริย์อาหัสสุเอรัสด้วย ในวันที่ 7 เมื่อพระทัยของกษัตริย์รื่นเริงด้วยเหล้าองุ่น พระองค์ทรงบัญชาเมฮูมาน บิสทา ฮาลโมนา บิกทา อาบักทา เสทา และคาลาคัส ขันทีทั้ง 7 ผู้ปรนนิบัติ กษัตริย์อาหัสสุเอรัส ให้ไปทูลเชิญพระราชินีวัชที ทรงมงกุฎเสด็จเข้าเฝ้ากษัตริย์ เพื่อจะให้ประชาชนและเจ้านายได้ชมพระสิริโฉม เพราะพระนางทรงงามยิ่งนัก แต่พระนางวัชทีทรงปฏิเสธไม่มาตามพระบัญชาของกษัตริย์ที่รับสั่งไปกับขันที เมื่อเป็นเช่นนี้กษัตริย์ก็ทรงเดือดดาล พระพิโรธของพระองค์ก็ระอุอยู่ภายใน พี่น้องที่รักคะพระธรรมเอสเธอร์เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของเอสเธอร์หญิงชาวยิวที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในดินแดนอิสราเอลแต่ว่า เธอใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนของชาวเปอร์เซีย ซึ่งต่อมาเธอก็ได้รับเลือกนะคะให้เป็นราชินีแห่งเปอร์เซียต่อจากพระนางวัชทีซึ่งเป็นราชินีก่อนหน้าเอสเธอร์นะคะ เอสเธอร์ได้รับเลือกให้เป็นราชินีเนี่ยในช่วงเวลาที่สำคัญก็คือท่ามกลางชาวยิวที่ยังคงเหลืออยู่ในเปอร์เซีย พระราชินีเอสเธอร์นะคะได้ช่วยชาวยิวประชาชนของเธอเนี่ยให้พ้นจากการถูกทำลายล้างในต่างแดน และเป็นการแสดงให้เห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้านะคะในการปกป้องประชาชนชาวยิวไว้จากความเกลียดชังของศัตรู แม้ว่าตลอดพระธรรมเอสเธอร์เล่มนี้จะไม่มีการเอ่ยถึงพระเจ้าอย่างเจาะจงเลยก็ตามแต่ก็แสดงให้เห็นถึงการจัดเตรียมของพระเจ้านะคะ ดังนั้นเรื่องราว ของพระธรรมเอสเธอร์ก็ได้เริ่มต้นด้วย กษัตริย์อาหาสุเอรัสนะคะซึ่งเป็นกษัตริย์แห่ง จักรวรรดิเปอร์เซีย เป็นกษัตริย์ที่ครอบครองจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ ที่สุดแห่งยุคโบราณในตอนนั้น ที่ครอบคลุมกว่า 127 มณฑล ตั้งแต่อินเดียจนถึงคูช แล้วก็ในพระธรรมตอนนี้ก็บรรยายถึงการจัดเลี้ยงซึ่งมีการจัดเลี้ยงถึง2ครั้งด้วยกันแล้วก็ใช้เวลายาวนานในการจัดเลี้ยงนะคะ ครั้งแรกใช้เวลา180วันครั้งที่2ใช้เวลา7วันนะคะดังนั้นจากพระธรรมเอสเธอร์ในตอนนี้เนี่ยมี2สิ่งนะคะที่เราได้เรียนรู้นะคะสิ่งแรกก็คือ ความภาคภูมิใจที่ปราศจากความยำเกรงพระเจ้าเนี่ยนะคะจะนำไปสู่ความเย่อหยิ่งและก็การโอ้อวด พี่น้องคะเราเห็นได้ในข้อที่1ถึงข้อที่8นะคะที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่า มีการจัดเลี้ยงอยู่2ครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยจัดเลี้ยงให้กับข้าราชการทั้งหมดของเปอร์เซียเป็นเวลา180วัน ต่อจากนั้นก็จัดเลี้ยงให้กับประชาชนทุกคนนะคะเป็นเวลา7วัน แล้วก็เราก็พบว่าพระคัมภีร์ก็ได้บรรยายถึงรายละเอียดของงานเลี้ยง ที่แสดงถึงความโอ่อ่าแสดงถึงความหรูหรา นะคะ เราเห็นว่าขนาดถ้วยที่ใส่เครื่องดื่มเนี่ยก็เป็นถ้วยทองคำ แล้วก็พระคัมภีร์บอกว่าเหล้าองุ่นก็มีเหลือเฟือดื่มกันโดยไม่มีการยับยั้ง แล้วก็ทุกคนก็สามารถทำตามความพอใจ ของตัวเองได้ และข้อต่อมาเราก็เห็นว่า กษัตริย์เนี่ยก็สั่งให้ขันทีเนี่ย ไปตามพระราชินีวัชชีมาเข้าเฝ้านะคะ ไปตามมาเข้าเฝ้าเพื่ออะไร กษัตริย์ มีความต้องการอยากจะ แสดงความงดงาม เพื่อจะแสดงความงดงามของพระราชินีของตัวเองเนี่ย ต่อหน้าประชาชนแล้วก็ต่อหน้าขุนนาง การทำแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นการที่ กษัตริย์เนี่ยทำด้วยความเย่อหยิ่ง ด้วยความภาคภูมิใจ เพื่อจะประกาศว่า พระราชินีที่งดงามเนี่ยเป็นสมบัติของเขา เขาเป็นเจ้าของ เขาเป็นผู้ครอบครอง แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือพระราชินีปฏิเสธไม่ทำตาม กษัตริย์นะคะ ก็คือไม่มาตามที่กษัตริย์สั่งนะคะ พี่น้องที่รักคะ สิ่งนี้ทำให้เราเรียนรู้นะคะ เราเห็นจากกษัตริย์อาหัสสุเอรัสว่า เขามีความภาคภูมิใจ เขามีความหยิ่ง เขาต้องการโอ้อวด สิ่งที่เขามี เขาต้องการแสดงให้คนเห็นถึงอำนาจ เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเขา นั่นมาจากความเย่อหยิ่งที่อยู่ภายในใจของเขา ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเขาเป็นกษัตริย์ ที่ยิ่งใหญ่ เขาปกครอง 127 มณฑล แต่เขากลับปล่อยให้ความปรารถนาส่วนตัว แล้วก็เหล้าองุ่น ที่เขาดื่มเนี่ยควบคุมจิตใจของเขาเองจนทำให้เขา ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นพี่น้องที่รักคะ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจึงต้องสำรวจชีวิตของเราเสมอว่า เรากำลังใช้ชีวิตของเราเพื่อ แสดงให้คนอื่นเห็นว่า เรา ดีหรือว่าแสดงให้คนอื่นเห็น ถึงความสำเร็จในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ พี่น้องที่รักคะเพราะว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงเนี่ยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราสำเร็จแค่ไหน ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราดีแค่ไหน แต่อยู่ที่การดำเนินชีวิตที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า อยู่ที่การดำเนินชีวิตที่เรายำเกรงพระเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะนำชีวิตของเรา ให้สามารถที่จะ ใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าได้ แทนที่จะใช้ชีวิตด้วยความเย่อหยิ่ง ด้วยการโอ้อวด นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องสำรวจชีวิตของเราเสมอนะคะว่า เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ ด้วยความยำเกรงพระเจ้าหรือเปล่า เพราะว่าหากเราปราศจากความยำเกรงพระเจ้าแล้วเนี่ยก็จะนำชีวิตของเราไปสู่ความเย่อหยิ่งและการโอ้อวดได้ในที่สุด แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวได้นะคะ สิ่งที่สองที่เราได้เรียนรู้นะคะจากพระธรรมตอนนี้ก็คือพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่ พี่น้องคะเราเห็นได้จากข้อที่ 12 นะคะ บอกว่าแต่พระนางวัชทีทรงปฏิเสธไม่มาตามพระบัญชาของกษัตริย์ที่รับสั่งไปกับขันที พี่น้องซึ่งเราไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าทำไม พระราชินีเนี่ยจึงไม่ทำตาม ที่กษัตริย์สั่ง เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกไว้ แต่สิ่งที่พระราชินีวัชทีทรงกระทำเนี่ย ได้นำไปสู่การที่เอสเธอร์ได้เป็น พระราชินี แล้วก็ นำไปสู่การที่ในที่สุดชาวยิวก็รอดพ้นจากการถูกทำลายล้าง ของกษัตริย์ ซึ่งเราจะดูในบทต่อๆไปนะคะ พี่น้องจากข้อที่ 12 นี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเรานะคะว่า หลายครั้งในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในบางเรื่อง เราอาจจะไม่ได้เข้าใจ แต่เรารู้ว่ามีพระเจ้าผู้ทรง สิทธิอำนาจสูงสุด ทรงควบคุมอยู่เสมอ แม้เรามองไม่เห็น แต่พระเจ้าก็ยังทรงกระทำกิจของพระองค์ เพื่อพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเตรียมเอสเธอร์ไว้ นะคะ แล้วก็เราก็เชื่อว่าพระประสงค์ของพระองค์นั้นดีสำหรับทุกคนที่ไว้วางใจพระองค์เสมอ เหมือนในพระธรรมโรมนะคะ บทที่ 8 ข้อที่ 28 ได้กล่าวไว้บอกว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระองค์ คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียก ตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องพระประสงค์ของพระองค์ก็คือการทำให้เราทั้งหลายเป็นเหมือนพระฉายของพระคริสต์ และในที่สุดเราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าจะทรงใช้เพื่อพระประสงค์ของพระองค์นั้นจะสำเร็จ ดังนั้นสิ่งนี้จึงหนุนใจเรานะคะ ให้เราดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความเชื่อด้วยการอธิษฐาน ด้วยความไว้วางใจ แล้วเราจะได้รับกำลัง เราจะได้รับพระเมตตา แล้วก็เราจะได้รับความช่วยเหลือ ในเวลาที่เราต้องการ ดังนั้นท่ามกลางทุกสิ่งที่เราเผชิญนะคะ พี่น้องเราจึงต้อง จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเสมอนะคะ ดังนั้นนี่เป็นสองสิ่งนะคะที่เราได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ก็คือ ความภาคภูมิใจที่ปราศจากความยำเกรงพระเจ้า จะนำไปสู่ความเย่อหยิ่ง และการโอ้อวดนะคะ แล้วก็ประการที่สองก็คือพระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่เสมอ พระองค์ทรงกระทำกิจของพระองค์อยู่เสมอแม้บางครั้ง เราอาจจะมองไม่เห็น เราอาจจะไม่เข้าใจก็ตามนะคะ พี่น้องคะดังนั้นอยากให้เราได้มีเวลานะคะที่จะ ใคร่ครวญแล้วก็พิจารณาชีวิตของเรา แล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้ จากพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ด้วยกันนะคะ ให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด และเรารู้ว่าพระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่ แม้บางครั้ง เราอาจจะ ไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความไว้วางใจว่าพระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่ง หลายครั้งเราก็มักจะยอมให้ความหยิ่งมาควบคุมชีวิตของเรา และเราก็ทำทุกสิ่งตามที่เราคิดตามใจของเราเอง แต่วันนี้ขอพระเจ้าทรงสอนเรา พระองค์เจ้าค่ะ ขอทรงโปรดสอนเราให้เราถ่อมใจลง ให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ เพื่อพระประสงค์ของพระองค์นั้นจะสำเร็จ ในชีวิตของเรา เพื่อพระองค์จะทรงเริ่มต้นแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของเรา และในที่สุด เราเอง จะดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระองค์เช่นเดียวกัน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาและช่วยเหลือเราทั้งหลายด้วย เราอธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน